บางคนใช้ความสุขเติมเต็มชีวิต บางคนใช้ความรักเติมเต็มหัวใจ
รู้ว่ารักเธอที่สุด
และวันนี้เราจะใช้บทเพลงเติมเต็มทุกช่องว่างของอารมณ์
แค่นี้เธอตอบได้ไหม
6 เมษายนนี้ ณ สวนหลวงร.9 17 นาฬิกาเป็นต้นไป Nice Scene Green Song in the Park ตอน Infinity Inspiration Chill and Cool by หนุ่ย นันทกานต์และแพรว คณิตกุล
เมื่อความคิด
ช็อปสุขภาพดีใน Herbal Market สนุกสนานกับ Green the Musical ร่วมประกวดการประดิษฐ์หุ่นยนต์คอนเซปต์ในหัวข้อ Green Robot ระดับเยาวชน ฟังการพูดเพื่อแรงบันดาลใจกับจิตรกรวาดภาพด้วยเท้า พร้อมร่วมประมูลภาพ และบริจาคเพื่อสมาคมผู้พิการทุกประเภทในจังหวัดภูเก็ต
เป็นคนที่ฟ้า
ส่งทุกบทเพลงรัก เติมพลังให้ทุกหัวใจ โดย 88 Nice Peak 93 Green FM สถานีวิทยุสทร3 เทศบาลนครภูเก็ต สำนักงานพลังงานจังหวัดภูเก็ต ไอเดียทีวี ทีวีหมายเลข 8 และสตูดิโอไลน์
ถึงแม้เป็นยังไง อย่างน้อยเราก็เคยได้รักกัน